ปืนอัดลมตัวนี้ ทรง
ไหนดูงานหน่อยดิ
โค้ อ่า นี่
ส่งโค้ปืนอัดลมไหนดูหน้ากล่อง
หน้ากล่อง นี่พี่
อ่า
หน้ากล่องนะไม่ใช่หน้ามึงนะ
หน้ากล่องนะ ไปใส่ลูกเลยดีกว่าเนาะ
เออใส่ลูกเลย test กันดีกว่า
ลองยิงดูว่ามันจะแรงไหม เดี๋ยวยิงพี่เบล
นี่นี่เรียกว่ารีวิวแล้วเหรอเนี่ยเอาจริงนี่รีวิวแล้วเหรอ
ครับ
อ๋อเอาเอาเลยอ่ะ
กี่นัดดีพี่
แต่พี่โหลยเลย
หึ
อ่ะพอเนาะ
อ่ะแล้วแต่เลย
วัดความแรงป่ะ
วัดเลยพี่
แล้วแต่มึงอ่ะ
มา มาก็วัด
เอาที่มึงสบายใจอ่ะ เอาชักไม่ได้เว้ยมันมี safe
โอ้โห
โอ้โห
เจ๋งว่ะ <laughs> เจ๋งเจ๋ง อะไรนะ
ร้อยหกสิบเอ็ด
โอ้ยแรงอยู่นะ
ปืนอัดลม
เอาครึ่งหนึ่ง
ร้อยหก
นะ
ของอัดแก๊สอ่ะเออครึ่งหนึ่งของอัด
สิบเอ็ดเลยเนี่ยโอ้
เออ
แก๊สอ่ะเออเอาดิ
อ่ะ
โอ้ยแรงอยู่
นี่ นี่เป้าขาดเลย
อ่า ไหนดูท่อดูท่อข้างในดิเออโอเคสีเงิน
โอ้โห
โอ้ยแรงอยู่นะ มี safe ด้วยลองใช้ safe เนี่ย อาจจะไม่
ไหน
ถ้า safe มันจะชักไม่ได้
เนี่ยชักไม่ได้เฉยๆมัน
เออ
เหรอ
ยิงได้
อ่าโอเค
เออ safe
อ่า
กด safe
วัสดุ อ่ายิงให้หมดก่อนอ่ะ วัสดุเป็นอะไรหรอ
หมดยัง
present เนี่ย
อี บี เอสพี่
เป็นเหล็กเปล่า
ตัวนี้เป็นเด็กนะเดี๋ยวก่อนเป็นโลหะพี่ตัวนี้
โลหะเปล่า เอาโลหะใช่ไหม
ใช่
ข้างล่างอ่ะ
ตัวนี้ ตัวนี้เป็น เอ บีเอส
ด้ามอ่ะด้ามมัน เอ บี เอส แต่ตัว
ใช่
body เป็นโลหะนะ
ครับ
หนักไหมหนักไหม
หนักอยู่พี่
งานสวย
อ่า
นิดนึง
โอเค
ขอดูอีกด้านหนึ่ง
อ่ะ
ราคาเท่าไหร่
อ่ะถือด้วย
แปดร้อย
แปดร้อย
มึงจะนึกทำเหี้ย
โอเคนะ
แปดร้อยบาทโอเค
อ่ะแปดร้อยบาท
อ่าใครสนใจมาที่ไหน
โอเค
มีทรงเดียวเนาะ
อ่าใครสนใจมาที่ไหน
ใครสนใจมาที่ไหน
ห้างเมกาเออ
มึงมองกล้องสิ
ร้านฟ้า
มาห้างเมกาเลยพี่
ร้านฟ้าร้านฟ้า
นี่ร้านฟ้าบีบีกัน
เออ
ชั้นอะไร
เออ
ร้านสีฟ้า
ชั้นอะไร
อะไรนะ
ชั้นอะไร
ชั้นสอง
ห้องอะไร
อ่า ห้องสองสี่แปด
เออ
อ่า โซน บี นะ
เออเออเออ
อ่า
โซน บี
โอเค
โอเค
อะไร ฮะ อะไรพี่
บันได
อะไรเลื่อนคู่
เออ
เออ อะไรเดี๋ยวก็งงอยู่
โอเคขอบคุณครับไป